ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ทุกคนคิดว่าข้าวเก่าเก็บนาน สิบ ปีที่เก็บไว้ในโกดัง ตั้งแต่ยุคจำนำข้าวสมัยรัฐบาลอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังกินได้อยู่ไหม มั่นใจแค่ไหน ปลอดภัยหรือเปล่า คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้ครับ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตาม กด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ วันนี้ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิธรรมเวชยชัย พาคณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกองทัพนักข่าวครับไปตรวจโกดังเก็บข้าวสารจากโครงการรับจำนำข้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ ห้าเจ็ด ในยุครัฐบาลของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรตั้งแต่ สิบ ปีก่อนนะครับ เหลือ สอง โกดังสุดท้ายครับ โกดังแห่งแรกก็คือโกดังคลังกิติชัยหลังสอง อยู่ที่อำเภอปราสาทที่จังหวัดสุรินทร์ครับจำนวนที่คงเหลือก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด กระสอบ โกดังแห่งนี้จะมีการรมยาทุกๆ สอง เดือน อีกแห่งหนึ่งครับเป็นคลังสินค้า บจก.พูนผลเทรดดิ้งหลังสี่ ปัจจุบันมีข้าวคงเหลือ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กระสอบ โดยโกดังแห่งนี้ครับจะรมยาทุกเดือน ทั้งหมดนี้เป็นไปตามมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้ในโครงการรับจำนำข้าว รวมข้าวทั้งสองโกดังนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยตัวเลขก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบ ตีเป็นตัวเลขกลมๆนะฮะ เพื่อต้องการจะสุ่มตรวจคุณภาพของข้าวก่อนนำมาเปิดประมูลภายในเดือนนี้ ซึ่งเร็วสุดอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าครับ โดยเป็นการเปิดประมูลสาธารณะให้ทุกคนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมในโครงการประมูลได้ คาดว่าราคากลางจะอยู่ที่กิโลละ สิบแปด บาท ราคาประมูลจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับกระบวนการครับ คาดการณ์ว่าจะได้เงินจากการประมูลในโครงการนี้ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท เจ้าหน้าที่สุ่มเก็บตัวอย่างข้าวครับ โกดังที่ไปตรวจสอบวันนี้มี สอง แห่งใช่ไหมฮะ โกดังแห่งแรกครับ จากโกดังคลังกิติชัยหลังสองเนี่ยสุ่มมา เจ็ด ตัวอย่าง ส่วนอีกแห่งหนึ่งครับ ก็คือคลังสินค้าพูนผลเทรดดิ้งหลังสี่ สุ่มมาอีก สอง ตัวอย่าง รวมเป็น เก้า ตัวอย่างครับ ก่อนจะเอาไปหุงเป็นข้าวสวย แล้วเอามากินพร้อมกับเมนูกระเพราไก่ไข่เจียวฮะ เพื่อยืนยันว่าข้าวที่มีอายุเก่าเก็บถึง สิบ ปี แต่คุณภาพยังหุงกินได้ เท่าที่ดูครับทุกคนลองดูฮะ ดูลักษณะทางกายภาพเมล็ดข้าวเนี่ยยังมีจมูกข้าวอยู่นะครับ รองนายกภูมิธรรมบอกว่ายังดูสวยงาม สีสันอาจจะมีความเหลืองมากขึ้นก็เป็นธรรมชาติของข้าวอายุ สิบ ปี หลังจากนั้นครับเอาข้าวไปล้างน้ำ ถามว่าล้างแค่ไหน ล้างประมาณ สิบสามถึงสิบห้า น้ำ ฟังดีๆนะครับ เอาข้าวจากโกดังที่เก็บไว้ สิบ ปีไปล้างน้ำประมาณ สิบสามถึงสิบห้า น้ำก่อนเอามาหุงครับ รองนายกภูมิธรรมพูดก่อนจะตักข้าวเข้าปากด้วยนะครับ เหมือนมีแซวบอกว่างานนี้ไม่ดับก็ดังแล้วก็หัวเราะครับ กองทัพนักข่าวที่ร่วมขบวนไปตรวจพิสูจน์และไปร่วมชิมหลายคนบอกว่าพอข้าวเอามาหุงแล้วเนี่ยเมล็ดมันอาจจะไม่ได้ขาวจั๊วะนะฮะแต่มันยังเรียงเม็ดอยู่นะยังกินได้ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนมีความหวานอยู่ครับ รองนายกภูมิธรรมบอกด้วยนะครับว่ากลิ่นหอมมันอาจจะอ่อนไปนิดนึงแต่ความนุ่มยังใช้ได้นอกจากนี้ผู้ส่งออกข้าวที่มาร่วมชิมด้วยในครั้งนี้ครับก็เห็นตรงกันว่าคุณภาพเอ่ยรสชาติเอ่ยยังใช้ได้ไม่มีแมลงเจาะถ้าไปขัดเพิ่มก็เชื่อว่าตลาดส่งออกน่าจะยอมรับได้ ถามว่าทำไมต้องบุกมาพิสูจน์ด้วยในวันนี้ครับสืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ครับหลังจากที่รองนายกภูมิธรรมเนี่ยเคยชิมข้าวกับท่านผู้กำกับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็มีคนทักท้วงบอกว่าเล่นละครหรือเปล่าข้าวเก่าเก็บนานเป็นสิบปีจะยังกินได้จริงๆเหรอจะปลอดภัยหรือเปล่ามีคุณภาพหรือเปล่าจะขายได้เหรอ หลังจากนั้นก็เลยเป็นที่มาครับการลงพื้นที่มาที่สุรินทร์ในครั้งนี้ก็คืออยากจะพิสูจน์ให้ชัดเจนให้สิ้นข้อสงสัยเลยเลยเชิญนักข่าวเจ้าของโรงสีผู้ส่งออกผู้ว่าผู้การจังหวัดสสและผู้ที่เกี่ยวข้องมาเป็นสักขีพยานนี่คือภารกิจของรองนายกภูมิธรรมในวันนี้ตรวจสอบคุณภาพข้าวจากสมัยยุคจำนำข้าวตั้งแต่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรทุกคนครับเป็นยังไงฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ